สวัสดีวัยรุ่น Morning Moon มาวันนี้เรามาเปิดกล่องกันหน่อย นานๆจะเจอที นะ เที่ยงคืนนะ เอ่อวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์นะวัยรุ่นดูดิได้อะไร ไป ป้าบให้ไม้ เฮ้ยไม่มีอะไรดีขึ้นมา <laughs> ไปดูด่านหน้ากันสิ มา อ้าวมีอะไรซ่อนอยู่แดงๆมาให้แอปเปิลนะครับลูกหนึ่ง ไป ฟาร์มมันต่อ มีอะไรดีไหมภาพให้ไม่มีอะไรเลย ขอดูหลังต้นไม้หน่อยสิ ภาพให้ไม่มีอะไรดีขึ้นมา กล่องยิบย่อยไปแอปเปิลเขียว ไปถังถังอะไรเนี่ย ทุบไปที ใบไม้ ดอกมงดอกไม้ไม่โผล่เลย ดอกยากจริง หมดแล้วกล่องสมบัติปกติจะมีซ่อนอยู่ตรงนี้ ครับมีแต่ก้อนหินเรียบร้อยจบ ฟาร์มครั้งนี้ ไม่ได้เลย ไป ค่อยว่ากันใหม่นะวัยรุ่น เดี๋ยวเจอของดีๆจะทำวิดีโอลงมาให้ดูอีกอันนี้ไม่เจออะไรเลย ไปวัยรุ่น